สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามน้องณดา น้องณดาบอกเลข2ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาไปรับส้มรับฟังเลยค่ะว่าน้องอันดาเพิ่นน้องณดาเพิ่นให้เลขตัวใดไปรับชมเลยค่ะ ยามเย็นพี่น้องเด็กน้อยก็เล่นกันแบบนี้พี่น้อง หน้าบ้านแม่น้องดาจะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ บรรยากาศยามเย็นเด็กน้อยก็หลายหลายพี่น้อง ตรงนี้มันเป็นหน้าบ้านพี่น้องแล้วมันกว้างพี่น้องเด็กน้อยเขาจะมาแบบนี้พี่น้อง นี่เด็กน้อย เวลาขยะมาพี่น้องนี่เขาเจ้าก็จะเก็บกวาดพี่น้องเก็บกวาดแบบนี้พี่น้องนี่ เก็บกวาดขยะกันแบบนี้เด้อพี่น้องขยะมารวมๆกันแล้วก็เผาแบบนี้พี่น้อง บ้านแม่น้องดาจะไม่มีการ มีคนมาเก็บขยะพี่น้อง ขยะต้องจัดการกันเองนะคะหน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน เด็กๆก็สิแลนไปแลนมาแบบนี้พี่น้องเลย ขำมาแต่ไห่แต่นาพี่น้องก็มารวมตัวกันเล่น แบบนี้พี่น้อง บรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามแลงพี่น้องขำมาแรงมาเด็กๆก็จะมารวมตัวกัน วิ่งไล่อันนี้สวนน้อยได้พี่น้องอันนี้มาสวนน้อย
ยังไงส่วนน้อย
วันนี้วิ่งไล่กัน ตามภาษาเด็กน้อยพี่น้อง สวัสดีค่ะน้องอันดาวันนี้มาตามน้องอันดาน้องณดานะคะ น้องอันดางวดนี้ยังไม่บอกเลข FC เลยนะคะ น้องอันดาหนูได้เข้าโรงเรียนยังคะ
ยัง
ยังใช่ไหมคะ หนูเปิดเทอมแล้วแต่ว่าหนูยังไม่ได้กลับไปเรียน
เอาว่ะ
น้องอันดาคะตาโตๆสวยๆสวัสดี FC หน่อยลูก เร็วๆสวัสดีพูดด้วยค่ะพูดด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC วันนี้น้องอันดาจะมาบอกเลข FC
นั่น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 
ใส่ใจด้วยค่ะ วันนี้หนูจะมาบอกเลข FC ใช่ไหมลูก เพราะว่าหนูอยากกินเค้ก ใช่ไหมเค้ก
อยากจีเว่
เอาเค้กอะไรนะคะ
นี่อันเดแพด
เอา iPad เค้ก iPad
หนูอยากเอาเค้กไอโฟน16
<laughs> อ๋อเค้ก iPhone 16อ๋อเป็นเค้กใช่ไหมลูก
อยากเอาเค้กแม่
เหรอคะแต่หนูต้องมีข้อแม้
อยากเค้กแม่
หนูต้องบอกเลขที่ถูกลูก2ตัวก็ได้3ตัวก็ได้เพราะว่า FC ไม่ถูกเลขมาหลายงวดแล้วงวดที่แม่ฝันนะ87นะ FC ก็ไม่ได้ซื้อเลยลูกนั่งดีๆลูกอย่าเดินไปเดินมาแม่ทำคลิปอยู่ค่ะ
นะจะนะจับ
วันนี้หนูมีเลขอะไรให้ FC คะ ที่หนูพูดก่อนแม่ตั้งกล้องหนูพูดเลขอะไรคะ
ไม่รู้
แบบพูดตรงๆพี่ดาเป็นคนมีเซนส์พี่ดาบอกเลขอ่ะแต่ก่อนอ่ะ7-8 งวดติดๆกันเลยอ่ะ แม่อยากมีโอกาสอย่างนั้นอ่ะพี่ดา ให้ FC มีโชคมีลาภได้ไหมลูก อ่ะขอทั้งงวดแรกอ่ะลูกอ่ะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้
เอา ก็1 ถึง 10มันตัวไหนอ่ะ
หนูจำไม่ได้
อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอก
85
เอา85จริงๆใช่ไหม อันนี้
จะอยากเท
ไม่ได้ถามนะพี่น้องนะผลบอกเองเด้อพี่น้อง
จะไอเทไอแพด อยากไอเทแคแบร์
85ตัวเดียวหางเดียวใช่ไหมลูก
ใช่แม่อยากจะมัม แม่อยาก
น้องอันดาบอกมีเลขตัวเดียวหางเดียว85มันจะออกบนออกล่างครับพี่นาดา คะ
ข้างล่างดีกว่า
เอาข้างล่างดีกว่าเอาให้มันมั่นใจลูกพูดให้มันแบบมั่นใจเลยข้างล่างค่ะอย่างนี้เลย
ข้างล่างค่ะ
พูดดังๆเลยไม่ใช่พูดอ่อยๆเวลา FC จะลงทุนอย่างเงี้ย FC ก็ต้องมั่นใจพี่น้องเพราะว่าเขาเอาเงินซื้อไม่ใช่ใบไม้ซื้อลูก คือแม่ทำคลิปแม่ก็จะให้ FC แม่ถูกเลขเยอะๆไม่ใช่ทำแบบ เขาเรียกอะไรอะ แบบเอาจริงๆลูกมันเราไม่ต้องแบบเอาความฝันจริงๆหรือที่เลขที่หนูชอบ ถ้าหนูบอกว่าไม่มีก็คือไม่มีแต่ถ้าหนูบอกเออหนูมีเลขนะแม่อย่างเงี้ยหนูก็พูดตามที่หนู คิดว่าเลขมันจะออกเพราะว่าไม่มีใครรู้เลขจะออกตัวไหนลูกแม้กระทั่งแม่ก็ไม่รู้ หนูก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนใช่ไหมลูก เพราะว่าเราก็เป็นคนธรรมดาเราไม่ได้ อันนี้ใช่ไหมลูกแต่ว่าหนูเป็นเด็กมีเซนส์ แม่ก็ขอเลขแค่หางเดียวหรืออาจจะ2ตัว3ตัวแล้วก็แล้วแต่หนูจะให้ แต่งวดนี้หนูให้มา85ใช่ไหมลูก85ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องอะสรุปเลขของน้องอันดาของน้องณดานะคะ น้องณดา1มิถุนายน68น้องณดาให้85ล่างส่วน58แม่อันดาเป็นคนกลับนะคะเขียนกลับให้เพราะเลขมันหางเดียวตัวเดียวพี่น้อง ดูพี่ดา ขางวดนี้ขอ FC ปังๆนะคะงวดนี้นะคะ วันนี้งวดนี้ขอ FC ปังๆกับเลขของน้องณดานะคะสรุปเลขของณดาณดาบอกเลขวันที่1มิถุนายน68น้องณดาให้85ล่าง ส่วน58แม่น้องณดาเป็นคนกลับนะคะ ขอบคุณน้องณดาหลายๆเด้อที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภนะคะ ขอให้ ถูกรางวัลที่1มิถุนายน68นะคะไม่แน่อาจจะเป็นรองเท้ารางวัลเลขท้าย2ตัวหน้า2ตัวหลังนะพี่น้อง มันก็มีหลายๆแบบพี่น้องหลายๆนี่ แมงดาขออวยพร FC มีโชคมีลาภกับเลขน้องอันดาน้องณดานะคะ แคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิงมักกะจัดบ่มักกะเบิงเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเพราะว่าแม่น้องอันดากับน้องอันดาก็เป็นแค่ แนวทางพี่น้องบ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดพี่น้องเอ้ยคันรู้ก็คือสิรวยกันแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นแค่แนวทางน้องเพิ่นบอกอย่างใดแม่อันดาก็ เขียนลงให้พี่น้อง แคปหน้าจอเลยพี่น้องเด้อ ใกล้วันเลขออกแล้วบ่แน่อาจจะถูกเลขท้าย2ตัวล่างก็ได้พี่น้อง ขอบคุณน้องณดาหลายๆเด้อที่ให้แนวทางของ FC โชคๆมันๆ1 มิถุนายน68นะคะ พี่น้องเนาะเด็กๆเพิ่นกินขนมแล้ววันนี้เพิ่นก็เลยอยากตอบแทน FC เพิ่นว่าเดี๋ยวจะสิมีการละเล่นให้ FC เบิ่งพี่น้องไปลูกไปอะ ไปเล่นไปลูกไป ไหนเขาแมวได้ก็บ่รู้ว่าเขาจะเอิ้น
เย็น
แมวดูบ่รู้ว่าเขาเล่นเขาแป้ไว้ยังพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ มาเบิ่งนำกัน แม่น้องดากับบ่รู้ว่าเขาจะเล่นหยังเด็กๆในอันที่เล่นก็เขาเอิ้นมาอีหยังนี่ หมากสารเวียน อ๋อเล่นยังไงมันเป็นยังไงหมากสารเวียน
อ้าว ยังไพ่ล่มไพ่ล่มเลยย้องหัวจับกันไว้เลยหมุนไปกับไพ่ล่มแล้วก็ยุมหัวมัน
อ๋อ ถ้าใครล้มแล้วก็ยุมหัวกันเอาแต่พี่น้องดูนะน้องณดาก็เข้าไปเล่นด้วยเสื้อเหลืองกับพี่น้องเสื้อเหลืองเกมชมพูน้องณดาบอกเคยเล่นนะพี่น้องลองดู <laughs> ให้มันเล่นน้ำแน่ไม่อยากเล่นนะมันเล่นนะแน่ให้ณดาเล่นด้วยณดาอยากเล่นณดาตัวเล็กไปณดาไม่เหมาะสมกับกีฬาแบบนี้ โอ้ ขาดแล้ว ยังไม่ถึงไหนขาดแล้ว เอาเล่นไหมเล่นไหม ไม่สามัคคีกันพี่น้องเอ้ยเสียงดังในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเด็กน้อย คนได้บ่แข็งแรงก็กระเด็นออกพี่น้องก็เล่นแบบนี้เนาะ เนี่ยหมักสารเวียนแม่น้องดาก็บ่เคยเล่นพี่น้องเพราะว่าตอนเด็กๆแม่น้องดาก็บ่เคยเล่นแบบนี้พี่น้อง ตอนแม่น้องดาเล่นตอนเด็กๆแม่น้องดาเล่น เม็ดมะขามพี่น้องเล่นเม็ดมะขามเป่ายางพี่น้องเนี่ยแล้วก็เล่นไล่จับกันพี่น้องบ่ได้เล่นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อกีฬาคนละแบบพี่น้องแม่ถึงดาถึงบ่รู้ว่าเขาเล่นแบบใดนะพี่น้อง นี่ลองมึงพี่น้องเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนการเล่นพี่น้อง อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะเด็กหน่อยพี่น้องอันนี้ยังบ่ทันเบิดอันนี้แค่หมู่เดียวพี่น้องหมู่เดียวแต่ว่ายังบ่ทันมาเบิดเด้อพี่น้องนี่แค่เสี้ยวของหมู่หนึ่งพี่น้องนี่อ่ะ เขาเรียกเล่นหมากยังบ้าเนี่ย
มาพี่ เนี่ยลงลิ้นไปสู้ๆ
หมากหามผี
บรรยากาศกำลังขักเลย
ค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้ประมาณ6 โมงเย็นพี่น้องเด็กๆมันก็มาจากไห่จากนาก็มาเล่นคลายเครียดพี่น้องมาจากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องก็ได้พากันมา เล่นพี่น้องบรรยากาศเป็นแบบนี้พี่น้องค่ำแล้ว การละเล่นของเด็กๆบ้านนอกพี่น้องการละเล่นของเด็กต่างจังหวัดจะเป็นแบบนี้พี่น้อง
เขาก็หมุนหมุนเขาก็